มาทำโดนัทลูกชิ้นกุ้งทอดยักษ์กัน ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นกุ้งหลานอาม่าให้เป็นโดนัทกัน ไล่กันเรียบร้อยได้เวลาปั้น ต่อไปคลุกเกล็ดขนมปัง น้ำมันร้อนแล้วได้เวลาลงหม้อ เดี๋ยวรออีกสัก 3-4 นาทีอุ้ยเริ่มเหลืองแล้ว ใกล้แล้วทุกคน ทุกคนดูขนาดโดนัทกับขนาดกระทะโคตรจะใหญ่ เรียบร้อยได้เวลาลงจาน ทุกคนมันยังไม่สุกอ่ะ ชิ้นใหญ่เกินขอทอดอีกรอบนะ คราวนี้ต้องสุกแล้วแหละ อันนี้ของแท้สุกแล้ว แต่ลูกชิ้นกุ้งทอดต้องกินคู่กับนี่น้ำจิ้ม sweet chili เป็นคำกุ้งเหม็นอร่อยจัดร้อน <laughs> อยากให้เจ๊ไผ่ทำเมนูไหนอีกบอกเจ๊มา เดี๋ยวเจ๊จัดให้